สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ ปานทองเกษตรพิทักษ์โลกครับพามาดูแปลงนาข้าวอีกหนึ่งแปลงครับสวยงามมากเลยทีเดียวครับอ่ะสวัสดีครับเจ้าของแปลง
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวเลยครับ
ชื่อสุปานีเขียวแดง
นะครับอ่าแปลงนาข้าวแปลงนี้อยู่เขตตำบลอำเภอจังหวัด
ค่ะ อยู่ตำบลหนองกุลาอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อ่านะครับ ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ทั้งหมดยี่สิบไร่ค่ะ
ยี่สิบไร่พันธุ์ข้าวอะไรครับ
พันธุ์ข้าวกขสี่สามค่ะ
สวยงามมากเลยทีเดียวครับที่ถืออยู่นี้เอามาใช้เหรอครับ
ค่ะ ใช้โฟทีค่ะ
ฉีดไปกี่ครั้งครับ
สี่ครั้งค่ะ
สี่ครั้งนะครับเอาโฟร์ทรีมาใช้ตั้งสี่ครั้งนะครับ ปุ๋ยหรือยาเคมีต่างๆที่เคยใส่นะครับนะครับเอาเริ่มจากปุ๋ยก่อนเลยนะครับปุ๋ยเนี่ยนะครับรอบนี้ยี่สิบไร่เนี่ยใส่ไปกี่กระสอบครับ
สิบกระสอบค่ะ
อ้าวสิบกระสอบเองแต่ก่อนเคยใช้เท่าไหร่ครับ
ยี่สิบค่ะ
ยี่สิบแสดงว่าลดต้นทุนเรียบร้อยนะครับแล้วพวกยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ได้ใช้มากขึ้นหรือน้อยลงครับ
น้อยลงค่ะ
เป็นเพราะอะไรครับ
ก็มีโฟทีมาเสริมค่ะ
อ่า ก็คือความแข็งแรงได้เนาะ
ค่ะ
นะครับโรคแมลงอะไรต่างๆก็ลดลงใช่ไหม
ค่ะ
นะครับอ่านะครับ จากการที่เราเอาโฟร์ทรีมาใช้นะครับช่วยบอกเราหน่อยครับว่านะครับการเจริญเติบโตความสมบูรณ์ของข้าวเป็นอย่างไรครับ
ก็สมบูรณ์มากค่ะ มันทำให้เขียวดีค่ะ มัน มันก็ดีอะค่ะ ดีดี <laughs> ดีเลย
ก็คือเอามาเสริมแล้วดีเนาะ
ค่ะ
นะครับแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ใช้ค่ะ
ใช้ต่อไปเนาะ นะครับ คิดว่าแปลงนี้ยี่สิบไร่นะครับจะได้ข้าวสักกี่เกวียนครับ
ก็ประมาณ เอา เอา สิบแปดเกียนค่ะ
อืมเอาหวังว่าสักสิบแปดเกวียนขึ้นไป
ค่ะค่ะ สิบแปดเกียนขึ้นไป
อ่านะครับ สิบแปดเกวียนขึ้นไปเนี่ยยี่สิบไร่ของเราเนี่ยในอดีตเคยได้อยู่ที่เท่าไหร่
ก็ ประมาณสิบ ประมาณสิบห้าค่ะ
อืมนะครับในอดีตเคยได้แค่สิบห้า
ค่ะ ค่ะ
อ่าอันนี้เราหวังสักสิบแปดเกวียนนี่ก็พอใจแล้วเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เอาใจช่วยครับขอให้ได้ผลผลิตมากขึ้นครับแต่ที่แน่ต้นทุนลดเรียบร้อยแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุปานีมากครับผมณัฐพงษ์ พันทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ